ครับ250 บาทก็ไม่แพงในการทดลองใช้ จริงๆอยากจะตั้งให้ต่ำกว่านี้แต่ตรงนี้โยกเพื่อให้คนไปจ่าย แบบราย3 เดือน ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าถ้ามันต่ำมากเนี่ย ต้องบอกว่าถ้ามันต่ำมากเนี่ย คนขายได้น้อย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ สูงไป ก็ดูเหมือนเอาเปรียบสังคม อาจในระดับ6 เดือนที่ผมว่ากำลังดีนะ ถ้าผมจะทำธุรกิจแล้วผมจ่ายสัก1,000แล้วได้เครื่องมือใช้6 เดือนเนี่ย คุ้มอ่ะ นะครับ แต่ว่าถ้าปีหนึ่งแล้วผมโอ้เฉลี่ยแล้วเดือนละ150 บาท สงสารคนทำจังเลยทำดีอย่างนี้คิดแค่เดือนละ150 บาท ฟังดูก็เข้าท่า โดยสรุปคุณทุมก็ตั้งราคาให้ผมแบบนี้แต่ เรื่องของเรื่องคุณทุมยังมีช่องว่าส่วนลดนะครับอันบนไม่มีส่วนลดนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแอปหรือเว็บเนี่ย นะครับ ถ้าคุณซื้อแยก ก็จะราคานี้แต่ถ้าคุณซื้อรวม1 เดือนเนี่ยจริงๆแล้วก็500 บาทแต่ก็น่าจะลดลงเหลือประมาณสัก350ถ้า3 เดือน เนี่ยนะครับ3 เดือนนี่404 32 1,200นะครับ ผมว่า ก็เมื่อกี้นี้ ก็น่าประมาณสัก 500-600 บาทก็พอแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมค่อยคิดราคาให้พวกเราอีกทีหนึ่งพอดีวันนี้ผมคุยกับคุณทุมตรงนี้ไม่จบแต่อันสุดท้าย1 ปีเนี่ยนะครับ 3,600 เนี่ย อาจจะอยู่ 2,600 ถึง 2,800 อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ สมมติว่าอยู่ในระดับ 3,000 ก่อนนะ3,000 จะได้คิดตัวเลขง่ายคนขายก็ได้เท่าไหร่ ก็ได้600ใช่ไหมครับ 3,000 ได้ 20% ก็600แล้วถ้าเกิด ชั้นลูกขายเราก็ได้ 12% ชั้นหลานขายเราก็ได้ 8% นะชั้นเหลนขาย อันนี้เรื่องง่ายๆนะครับคุณจะ ให้คนซื้อเป็นรายกี่เดือนก็แล้วแต่ หรือใช้ฟรีก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือถึงคุณจะใช้ฟรีเนี่ย ระบบเราก็ record ไว้นะว่า เป็นคนที่ต่อคุณ วันไหนเขาไม่ฟรีเขาจ่ายปุ๊บคุณก็ได้ด้วย วันนี้ฟรี วันนี้ใช้จนกระทั่งแบบ อยากซื้อแล้วซื้อเมื่อไหร่ก็เป็นของคุณ จองสิทธิ์ไว้ให้คราวนี้ก็มาดูว่าการที่เรากำหนดนะครับ ให้เขาจ่าย รายปีเนี่ยเรามีอะไรจูงใจเขา เราบอกเลยว่าพี่อยากทำธุรกิจไหม ธุรกิจแบบนี้ธุรกิจแจกแอปเนี่ยเขาบอกโอ้หาไม่ได้แล้วธุรกิจแบบนี้อยากได้ยิ่งมีรายได้ยั่งยืน นะครับ กับกิฟฟารีนด้วยแล้วได้แจกแอปด้วยผมบอกว่าผม ทำไมทำผมก็โง่แหละอะไรอย่างงี้พี่จะจ่ายยังไง อ๋อผมก็จ่ายทีละเดือนน่ะเพราะว่าไม่ต้องลงเงินก้อน พี่อย่างนี้ดี ไหม พี่จ่ายเดือนหนึ่งนะ ฉันลูกขายเนี่ย พี่ได้ นะครับ ถ้าพี่ขายไม่ใช่ฉันลูกขายถ้าพี่ขายพี่ได้ 20% ดีไหม โอ้ดีดีดีผมจ่ายเลยจ่ายเลย เอางี้พี่อย่าเพิ่งจ่าย ถ้าเกิดคนที่ซื้อพี่ไปเนี่ยถือว่าเป็นชั้นลูก แล้วเขาขายด้วยอ่ะ พี่อยู่ เฉยๆนะพี่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ พี่ได้ 12% งั้นพี่จ่ายอย่าง2 เดือนดีกว่าพี่จ่ายอย่าง3 เดือนดีกว่า ได้2 ชั้น เอาแล้วเขาเริ่มสงสัยเอ้าแล้วอีก2ช่องเนี่ยถ้าพี่จ่าย6 เดือนพี่ได้3 ชั้นถ้าพี่จ่ายเป็นรายปีพี่ได้4 ชั้นเลยเหรียญขายพี่ยังได้อ่ะ พี่คิดดูดิเหรียญอยู่แล้ว นะแล้วเหรียญพี่คงจะไม่น้อยหรอก นะเพราะว่าพี่คง มีลูกเยอะลูกเยอะหลานมันก็เยอะ แต่ถ้าเกิดว่า พอพี่ลูกเยอะแต่พี่จ่ายแค่3 เดือนเนี้ย โอ้โหหลานพี่อีก 20-30 คนขายพี่อดนะ นี่เห็นไหมฮะนี่คือการที่เราเอา term payment เนี่ย มากำหนดแผนธุรกิจ เห็นไหมครับว่าวิธีคิดพวกนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการที่ จะ บอกว่า เสร็จ หรือยังล่ะ ผมเองก็บอกไม่รู้จะตอบยังไงให้ถูกใจนะครับ เพราะว่า เรื่องบางเรื่องมันยังไม่ตกผลึกอ่ะเหมือนกับเราเอาน้ำนะต้องบอกว่าคนโบราณนิดนึง เอาน้ำแกว่งสันส้มในตุ่มอ่ะ เมื่อไหร่ใสอ่ะ เมื่อไหร่ใสจะใสยังอ่ะ ใสทีเถอะเนี่ยมาตั้ง 20-30 รอบแล้วเนี่ยยืนรออยู่เนี่ยจะใสยังมันไม่ใช่เวลามันก็ไม่ใช่เวลา มันไม่ตกผลึกมันไม่ตกตะกอน เราจะไปบังคับ มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถามว่า เราเร่งสุดฝีมือหรือยัง สุดๆจริงๆครับ ที่ให้ดูนี่คือความสุดๆที่ผมทำขึ้นมานะครับก็นี้เนี่ยเป็น กิฟฟารีนนะครับเป็นแอปกิฟฟารีน นะครับ เพราะฉะนั้นในนี้จะบอกว่า Product กิฟฟารีนมีอะไร พอคลิกเข้าไปนะครับก็จะเจอเยอะมากผมโชว์ให้ดูจากตรงนี้นะครับก็จะมี Product แล้วก็มี My Business แล้วก็มี ภาพ กิจกรรมมีเว็บไซต์มี Directory ลองดูนะครับลองดูจาก ที่ผม เปิดจากตัวนี้ให้ดูนะเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ผมตั้งใจนะครับว่าจะถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ จากการที่ผมทำต่อหน้ามือถือเนี่ยมาให้พวกเราเนี่ยนะครับนี่คือรูปแบบคร่าวๆนะครับ รูปแบบคร่าวๆของแอปเรานะครับ ของแอปกิฟฟารีน ตอนท้ายของแอปทุกอันจะมีวิดีโอซึ่งผมก็คงจะต้อง มาพูดให้พวกเราอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะมีหลายหน้านะครับ ในแต่ละหน้าเนี่ยก็จะมี ดีไซน์ที่แตกต่างกัน นะครับ ถ้าถือว่าสวยไหมก็เรื่องสวยเนี่ยก็คงจะไว้วางใจได้นะครับ เรื่องสวยเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่า เซนที่จะพิมพ์เนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาอีกวันสองวันเพราะว่า ก็ต้องคิดให้ออกเหมือนกันนะครับว่า จะทำยังไงให้เนื้อหาเนี่ยเป็นที่ถูกใจ นะครับก็ให้มาดูอันหนึ่งที่จะมาย้ำนะครับ จะมาย้ำกับพวกเรา เรื่องของ directory เนี่ย นะครับถามว่าใครเห็นแอปคุณบ้างตรงนี้มันเป็นการตลาด นะครับตรงนี้มันเป็นการตลาดว่า เวลาที่เราไปพบคนแล้วเราจะแนะนำให้เขา ใช้แอปเนี่ย แล้วมีความจำเป็นยังไงที่เขาจะต้องใช้ อย่างแรกก็คือว่าแอปพวกนี้เป็นธุรกิจแจกแอปเพราะฉะนั้นคนรับแจกจะเยอะมาก เป็นหมื่น และเป็นแสนในอนาคต นะครับ ถ้าคนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย เขาเปิดมือถือเนี่ยคนเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็เปิดมือถือใช่ไหมฮะ วันนี้ผมเห็นล่าสุดจริงๆฮะก่อนมาประชุมเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ก็แชทไปอ่ะ มันแทรกทุกช่วงเวลาเกินไปไหม เอาละในเมื่อมันแทรกแล้วมันเป็นสังคมก้มหน้า ก็อย่าให้ไปก้มหน้าก้มตาแชทเวลาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเสี่ยงกับชีวิตเอาก้มหน้าก้มตาทำมาหากินกันดีกว่า เพราะฉะนั้นใครก็ตามไปไหนก็เอามือถือไปด้วย ก้มหน้ามาก้มไปก้มมาก็เปิดมาที่แอปเรานะ ยังไงจะเข้ามา Directory นี้ก็จะเจอ สมมุติว่าเขาจะซื้อรองเท้ายกตัวอย่างนะครับ ก็จะหมวดนี้ นะครับ รองเท้าไม่อยู่หมวดหมู่ MLM นะครับแต่ไปอยู่ในหมวดหมู่ของ SME นะครับ ที่เป็นหมวด ไม่ใช่บริการนะแต่เป็นหมวด ของการขายสินค้า เมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยเพศสินค้า ใครก็ตามเนี่ยที่มีแอปนะครับ ก็จะอยู่ใน ตามหมวดหมู่ที่จัดไว้คนไม่มีแอป หมายความว่าไงก็พี่ไม่ซื้อพี่จะมีแอปได้ไงแล้ว แต่ถ้าเวลาพี่ซื้อแอปเนี่ยนะ ถ้าพี่อยากได้แอปเป็นรูปร่างหน้าตาที่พี่กำหนดเองเนี่ย ค่อยจ่ายเพิ่มผมก็จะมีช่องทางให้พวกเราได้ตังค์อีกนะ ส่วนเรื่อง MLM เนี่ยนะครับรายละเอียดเนี่ยอันแรกเอาของกิฟฟารีนก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนในธุรกิจแจกแอปก็คือธุรกิจเราเนี่ยแหละนะครับการแจกแอปแล้วชวนเขามีรายได้ยั่งยืนนั่นคือ OO ไงครับ เอาละฮะ เรื่องของ กิฟฟารีนเนี่ยแอปกิฟฟารีนก็จะเป็นแบบนี้คราวนี้เรามาดูว่า ของ SME ยังไง นะครับ ต้องรอนิดนึงนะครับ มันจะต้องใช้เวลาโหลดนิดนึงเพราะว่าเราแชร์หน้าจอ เห็นไหมฮะมันจะช้ากว่าปกตินิดนึง ในการเปิดโปรแกรม แต่พวกนี้เนี่ยแอปพวกนี้อยู่ในมือถือผมหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องคอยตรวจแล้วก็แก้แล้วก็พัฒนาให้รูปแบบมัน สวยยิ่งขึ้น นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวถ้าช่วงต่อไปถ่ายวิดีโอ พวกเราจะรู้ดูจากวิธีใช้แอปแล้วก็ โหลดไปแล้วก็ ตามที่ผมเองเนี่ย สาธิตไว้ในวิดีโอนะครับก็คงจะทยอยทำ อันนี้เรียกว่าเป็น แอปต้นทาง นะครับของ SME เราอาจจะเรียกว่าเป็นแอปแม่ แอปแม่คือตัวที่ไม่มี S คือเป็น1แต่แอปลูกเนี่ยตัวแอปจะมีตัว S ด้วยอันนี้คือเป็นการกำหนดของผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็จะมีเรื่องของการร่วมธุรกิจนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าต่างๆนะครับเว็บนี่ก็จะมีทั้งเว็บบริษัทมีทั้งเว็บของที่เราไปนะครับภาพต่างๆพวกนี้มี Directory มีนะครับ แล้วก็ล่างสุดเนี่ย นะครับก็จะเป็น how to use ก็คือคลิกมาก็จะเป็นวิดีโอวาร์ปขึ้นมาพูดคุยถึง การที่ทำไมคุณควรจะซื้อนี่คือผมขายให้ นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยแอปแม่ก็ไปแล้วนะครับ SME แอปลูก ของแอปแม่ของกิฟฟารีนก็ไปแล้ว นะครับแล้วก็มาดูอีกหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น แอปของคนที่เราเอาไปแจก นะครับ